ของพุทธศาสนาด้วยกัน โดยเฉพาะเราเป็น วัด ที่เรามีความเป็นไทย มีความภูมิใจ มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ที่เราก็ได้แสดงออกถึงความเป็นพุทธในความเป็นไทย และที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือความรักความสมัครสมานสามัคคีกัน อาตมาเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆ แต่ว่าอยากมีส่วนร่วมในการ ได้เป็นกำลังใจให้กับทุกสถานที่ ถึงจะน้อยแต่ก็มีความรู้สึกที่ภูมิใจดีใจ ในทุกวัดที่ได้สร้างขึ้น แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชา คำว่าถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ยเป็นคำสั้นๆ แต่ว่าเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นคำที่มีคุณค่ามาก ถ้าเรากระทำอะไรแล้วเรามีจิตน้อมที่จะถวายเป็นพุทธบูชา คุณค่า หรือว่าความสำคัญ สิ่งเหล่านั้นยิ่งใหญ่เสมอในจิตใจของพวกเรา อาตมาขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่ง ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลอันใดที่พวกเราประพฤติปฏิบัติ ขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริม ให้พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ ที่มีความเจริญด้วยศรัทธา และก็สามารถที่จะนำพา ในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติ ให้สามารถที่จะเจริญด้วยปัญญาได้ประโยชน์อย่างสูงสุด ในพระธรรมวินัยในพระศาสนาของพระศาสดา นำพาให้เกิดความสุขความสำเร็จความเจริญ จนสามารถนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ขอเชิญท่านทั้งหลายได้กรวดน้ำรับพร ขอการคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา เย ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวันทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขั ง ภาลังอายุโท ภระโท โร วันนโทปฏิภาณโทสุขังสตาตาเม ธาวิ สุขังโส อธิการจันติอายุงกัตตวะภรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยัสสวะโหติยัตถยาตุปปัสสติ ติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต ขอสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบข้าวน้ำโภชนะอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายเราจะพิจารณาเพื่อให้เป็นไปในการปฏิบัติไม่ให้เป็นไปด้วยความมัวเมาลุ่มหลงในส่วนที่เหลือขอมอบคืนให้ญาติโยมได้บริโภครับประทานไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลกับญาติโยมสงฆ์ทั้งหลายรับทราบแล้วขอจงอนุญาตอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด สาธุ